ฮัลโหลสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม palworld กันอีกครั้งนะครับผมก็ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาดูเรื่องของค่าสถานะกันนะครับก็คือค่า stat ของเรานั่นเองว่า เราควรจะอัพอะไรยังไงแล้วก็มันมีวิธีการ รีไอที่เราอัพไปเนี่ยได้ไหมเพราะว่าเลเวลมันนะเต็ม เลเวลอะเหมือนเต็มแค่50แล้วนะครับผมเนี่ย คือผมไม่สามารถทำอะไรได้แล้วตอนนี้ก็คืออัพไปเรื่อยมากเลย ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงไปครับผมเนี่ย ก็สำหรับ ค่า stat นะครับผม มันจะ ผมบอกเลยว่า ผมบอกได้แค่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเล่นคนเดียวนะถ้าเปิดเซิร์ฟเล่นคนเดียวอะ ให้อัพน้ำหนักไปหมดเลยครับผม <laughs> เพราะว่าที่เหลือมันสามารถปรับได้ ปรับจากการตั้งค่าเซิร์ฟได้แต่น้ำหนักเนี่ยมันไม่ได้ครับผมนะ และอีกอย่างคือที่เหลือเนี่ยมันถูกแทนที่ด้วยตัว Pal ที่อยู่ในทีมเราอยู่แล้วครับผม การโจมตีการป้องกัน การโจมตีการป้องกันเนี่ยผมบอกเลยว่า เรายิงแทบไม่เข้าเลยครับผมนะ ที่เราสู้ได้คือเป็นตัว Pal อย่างเดียวเลยอะที่เวลาเราไปสู้ boss สู้อะไรอย่างเงี้ย ยิงนี่ยิงยั่งกากเลยครับผม ส่วนใหญ่เวลาที่เรายิงเองคือเราจะไม่ให้มันยิงแล้วเราจะยิงเองเพื่อไม่ให้มันตายแล้วเราจะจับอะไรอย่างนี้เนาะ อย่างนั้นมากกว่าที่เราจะยิงขนาดผมเอาปืน ไปยิง boss แล้วยังยิงไม่เข้าเลยครับผม สุดท้ายก็คือทำได้แค่แบบว่า คอยวิ่งหลบ skill แล้วก็ คอยวิ่งหลบ skill แล้วก็ปล่อยไอตัว Pal ของเราเนี่ยเขาโจมตีไปเนาะเพราะ Pal เราเลเวล50เหมือนกันแต่มันเก่งกว่าเราเยอะ นะเพราะฉะนั้นน่ะ ค่า stat ทั้งหมดอ่ะผมอยากบอกว่าลงน้ำหนักไปหมดเลยครับผมมันจะง่ายกว่าเดิมเยอะเพราะปัญหาของเราคือ การแบกน้ำหนักเวลาไปขุดแร่ไปอะไรแล้วมันเต็มอย่างนี้นะผม เลือดมันก็ไม่จำเป็นอ่ะ มันมีเลือดจากอุปกรณ์มีเลือดจากสร้อยหรือว่า เราก็มอนมันก็โจมตีตัว Pal เราอยู่แล้วแหละ แต่ถามว่ามันสมมติว่า ถ้าคนไปเล่นเซิร์ฟที่แบบว่ามีคนอื่นด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยที่คนไม่สามารถตั้งค่าเองได้มันก็อาจจะจำเป็นครับผม แต่ถ้าคุณเล่นเซิร์ฟของตัวเองอ่ะ คุณสามารถไปตั้งได้ว่าสมมติว่าคนสู้ boss ตัวเนี้ยคนสู้ไม่ไหวจริงๆยากเกินไปว่ะ คุณก็สามารถกลับไปตั้งค่าเซิร์ฟได้ครับผมว่าให้มัน เราโดนมันตีเบาลงกว่าเดิมหน่อยนึงนะอะไรอย่างนี้ครับผมหรือค่าโจมตีเนี่ยคุณก็สามารถไปตั้งได้นะว่าเราจะโจมตีมันแรงกว่าเดิมนะแต่จริงๆอ่ะมัน ค่าโจมตีเราส่วนใหญ่จะอยู่ที่ Pal ครับผมอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกเนาะ ความเร็วการทำงาน เราแทบจะไม่สร้างเองเลยครับผมนะก็คือส่วนใหญ่เราก็จะ กดปึ้งไว้แล้วก็ปล่อยไอ้ตัวพวก pal เนี่ยเขามาสร้างเราไม่มายืนกดค้างสร้างเอง เพราะว่า ทำไมถึงไม่สร้างเองเพราะมันต้องกดค้างอยู่ครับผมมันจะทำให้เสียเวลาแล้วก็เมื่อย ส่วนใหญ่แล้วกดปึ้งปึ้งปึ้ง กดปึ้ง กด เพื่อที่แบบว่า เดี๋ยวพวกนั้นเขาก็มาสร้างเองแค่นั้นเราไม่ต้องไปสร้างหรอกเห็นไหม ก็เพราะฉะนั้น stat ทั้งหมดผมแนะนำเลยว่า ลงน้ำหนักไปหมดเลยครับผม แนะนำจากใจสายโซโล่ก็ได้เผื่อว่าคนที่เขาเล่น แบบยากหรือว่าแบบอะไรเขาจะมีข้อโต้แย้งอะไรอย่างงี้เนาะครับผมเพราะว่าถ้าคุณไปเล่นแบบยากคุณ อาจจะสู้ลำบากหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคุณปรับเซิร์ฟเวอร์ของคุณไม่ได้เนาะคุณก็อาจจะอัพ เลือด อัพ stamina ไปให้แบบบินได้ไกลขึ้นหรือว่าอะไรอย่างงี้นะแต่ถ้าเป็นสายโซโล่นะผมแนะนำเลยว่าคุณอัพน้ำหนักไปหมดเลยเนี่ยแหละ เพราะว่าที่เหลือแทบจะไม่จำเป็นเลยครับผมนะ หรือว่ายังไงก็แล้วแต่แต่ว่า เรามาดูเนี่ยเรื่องของการรี stat การรี stat เนี่ยผมบอกเลยว่า คุณจะรีได้หลังจากแบบว่าผ่านมา น่าจะ เลเวล 43 ครับผมเพราะว่ามันน่าจะต้องใช้ตัวนี้ในการรี มันคือ เป็นโต๊ะทำยาที่ใช้ไฟฟ้าครับผมก็คือจะปลดล็อกตอนเลเวล 43 ผมไม่แน่ใจว่าโต๊ะก่อนหน้า โต๊ะก่อนหน้าก็มีโต๊ะเดียวอะไม่ได้หรอก คือต้องน่าจะต้องเป็นโต๊ะนี้ครับผมเลเวล 43 เนาะ คุณปลดให้คุณปลดล็อกเทคโนโลยีของElectric Medicine Workbench นะครับผมเพื่อจะสร้างโต๊ะทำยา ก็ใช้ตัว Circuit Board ที่ยากสุดน่าจะเป็น Circuit Board นะครับผมเพราะว่าใช้ส่วนผสมหลายอย่าง ที่มันหายากหน่อย แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาหรอกครับผมนะ ก็ปลดมาแล้วก็สร้างแล้วก็สร้างตัวนี้ครับผมMemory Wiping Medicine ซึ่งผมยังไม่เคยใช้นะผมเพิ่งสร้างเสร็จเนี่ย ปึ้งผมเก็บมาละ มาดูวิธีการสร้างก็อยู่ตรงนี้ครับผม สิ่งที่ยากสุดคือดอกไม้ คุณต้องใช้ดอกไม้ 99 ดอกนะครับผมในการทำยาตัวนี้แล้วก็ ใช้เขาใช้กระดูกใช้พวกนี้คุณหาได้อยู่แล้วถ้าคุณสู้มาจนถึงตอน 43คุณแทบจะมีมันแทบจะมีหมดแล้วแต่ถ้าคุณเผลอไปใช้เผลอไปอะไรเงี้ย คุณก็ farm ได้ตัวนี้ผม แนะนำการ farm แล้วแนะนำการ farm แล้วตัวนี้ก็ เวลาคุณตัวเนี้ยตัวเขาเนี่ยมันไม่ได้ใช้อย่างอื่นครับผมเพราะฉะนั้นคุณจะมีค้างอยู่ละเวลาคุณสู้มอนสู้ boss สู้อะไรมา แต่พวกนี้มันมีใช้ทำอย่างอื่นบ้างคุณอาจจะหมดไป พอคุณหมดไปปุ๊บก็คุณก็ไป farm ตัว bone เนี่ยซื้อได้ตัวพอฝัดเนี่ย farm ได้ผมทำคลิปแนะนำการ farm ไปแล้วเนาะ ก็เหลือแค่ ดอกไม้ผมก็ทำคลิปแนะนำไปละ มาครับผมนะ ก็เดี๋ยวมาลองใช้กันดูว่าจะเป็นไง คลิกขวาใช้นะครับผมนะ ก็เป็น Memory Wiping Medicine กดเลยนะ ปึ้ง เฮ้ย เฮ้ย ใช้ตัวเราก็ได้ใช้สัตว์ก็ได้ปะผมว่าใช้สัตว์ไม่ได้หรอ ดำหรือเปล่าใช้สัตว์ดำนี่ ใครจะไปกล้ากดมาหาดอกไม้มาโคตรนานไว้คราวหน้าผมจะลองให้นะผมไม่กล้ากดอ่ะ ผมก็ต้องกดที่ตัวเองอ่ะ นี่ครับผม ก็หลังจากกดไปแล้วแต้มสถานะเหลือ54แล้วก็ รีเซ็ตทั้งหมดไปแล้ว แล้วเราก็มาอัพกันเลย ผมจะอัพเป็นอันนี้แหละเอาน้ำหนักหมดเลยเนาะเพราะว่า เดี๋ยวรอเรา farm อะไรเสร็จเรียบร้อยหมดละ เราไม่มีอะไรที่จะสร้างละ เราอาจจะมา รีตัวนี้ใหม่แล้วก็ไฟอัพโจมตีอัพอะไรก็ได้ถึงตอนนั้นเนาะแต่ตอนนี้ผมอัพนี่ไปหมดเลย เพราะเราอยู่ในช่วง ก่อร่างสร้างตัวครับผมไว้รุ่นสร้างตัวทำเหมืองโห 3,000 ด้วยว่ะ โหยังดีอ่ะ แปลว่าทุกทีผมมันอัพไปเรื่อยจัดๆทุกทีผมได้แค่ 1,400 1,500 เงี้ย โอ้โห คึกเลยเนี่ย 3,000 นี่คึกเลยขอไปดูเหมืองหน่อยสิ ว่าเป็นยังไงแล้ว ตอนนี้ผมเหลือเหมืองเดียวแล้วเนาะ เพราะว่ามัน มีทั้ง แร่อันนี้แล้วก็แร่โคนี่ดูครับผม ไปจัดไปเต็มระบบเต็มระบบ 3,000 3,000 3,000 นี่ไม่ขึ้นเลยไม่ขึ้นเลย 1,500 อยู่เลยน้อง โอ้โหจุกๆว่ะ นี่ครับผมสร้างกล่องไว้ให้เขานะ คุณดูก็ ที่อย่างที่เคยบอกว่าเวลาเราจะสร้างกล่องใกล้ๆตัวโน้นนะแต่ว่ามันจะทำให้เขาทำงานช้าครับผม ถ้าเรามาสร้างกล่องแบบเป็นโซนๆอย่างเงี้ยแต่เวลาสร้างให้คุณดูว่าหรือว่าผมสร้างตรงเนี้ยคุณต้องดูว่าคุณสามารถกระโดดไปตรงนู้นได้นะ ไอตัวนั้นไม่ยืนบังอะผมไปไม่ได้อ่ะ ดูดิ เนี่ย ไปไม่ได้เพราะไอ้นั่นยืนเผาบังครับผม เราไปตรงนี้ชุบเนี่ยแล้วก็กระโดดมาอันนี้คือในกรณีที่น้ำหนักมันเต็มนะครับผม แต่ตอนนี้พอผมมารีแล้วมันเลยเทพไงมันเลยน้ำหนักมันไม่เต็ม ที่จริงคือผมจะต้องเก็บของที่กล่องนั้นแล้วโดดมาตรงนี้เพื่อเอาของมาใส่กล่องนี้ แล้วก็ไปเก็บของที่กล่องนั้นแล้วก็โดดมา ประมาณนี้ครับผมโปรเซสเนาะ นี่จุกๆครับผมจุกๆ น้ำหนักไม่เต็มเฉย โอ้โอ้ ฟินเลยครับแบบนี้ผมบอกเลย นี่ 2,900 แล้วก็ นี่ฐาน700เก็บ เอา ไปเผาไฟ นี่ boss นะเนี่ย boss ฮาวเดี๋ยวดูสิ แล้วตัวนี้มันเป็นอะไรเนี่ย มันเป็นอะไรไม่รู้มันชอบตายนะครับผมเวลาถ้าเรากลับมาใหม่อะ ตายก็ เฮ้ยเฮ้ยเอามันเพี้ยนไป <laughs> โอเคดูนู่นครับผมแร่นี้600กว่านะ ความไวครับผมนี่คือความไวของ เตาไฟฟ้า กับ ตัวเผาไฟเลเวล3เนาะ เผาไฟเลเวล3จริงๆอ่ะ ผมมีเผาไฟเลเวล4ครับผมแต่ว่า มันชอบติดมันตัวใหญ่เนี่ยเผาไฟเลเวล4จริงๆใช้นี่ก็ได้นะ เนี่ยมันเพียนเนี่ยตัวเนี้ยผม แต่คือมันตัวใหญ่อ่ะผมเลยไม่ชอบ เนี่ยตัวนี้มีมันเพียรนะผมตัวนี้มันดูลายถ้าตัวเนี้ยไวกว่าเห็นอ่ะเดี๋ยวดู เปลี่ยน นี่ ดูครับผมโอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่คุณดู speed นี่คือ ความไวของการใช้เตาไฟฟ้าแล้วก็ เจลดอทไฟครับผม เป็น skill ไฟเลเวล4เนาะดู นี่ refined ingot นะครับผมแต่ก่อนทำโคตรไม่โคตรนานเลยนะ ที่เราไปเผาในเตาอันเนี้ยเนี่ย แต่ก่อนเนี่ยเผากันลืมอ่ะลืมนะบอกเลย ตัวนกนี่ไฟเลเวลอะไรอ่ะนี่คุณดู speed ครับผม นกนี่ไฟเลเวลอะไรเอ่ย ไฟเลเวล3โอ้เลเวล3ทุกทีอ่ะทุกทีเราจะเลเวล2ไงใช่ไหม ทุกทีเราใช้ไฟ ดู เรามาเทียบกันดูครับผม เนี่ยเห็นไหมดูครับผมไฟเลเวล4กับเตาไฟฟ้านะโหตัวจบผมบอกเลยนะ ตัวจบงานเหมืองด้วยได้น้องไดโนเสาร์เขาข้ามแร่มาส่ง ไปดูนะ <laughs> เฮ้ย เสานั้นผมไม่ได้ตีเลยนะอ๋อตีแล้วไป นี่ครับผม เจราดอส ไฟนี่ก็น้ำหนักเกิน 3,900 มองไม่เห็นอะไรเลยก็ต้องใช้ปืนแกปลิงกัน ยิงไปด้วยปุ๊บนี่ แล้วก็เอามาใส่ โชว์ นี่ครับผม ตอนนี้คือโคเยอะมากโคล้นนะมันเนี่ย นั่นแหละเอื้อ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  น้ำหนัก 3,000 ผมก็เพลินเนี่ยครับแบบเนี้ย เพราะเวลาน้ำหนัก น้อยอ่ะมันพอเก็บเก็บเก็บปุ๊บมันก็จะเดินไม่ได้ผมก็ต้องค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบไปนึกออกไหม ชุบ <laughs> สไปเดอร์แมนอ่ะ <laughs> เก็บแรกกลับบ้านครับผม ไป จุก700 กว่าตัวนี้ใช้ทำอะไรใช้ทำกระสุน นี่มาถึงก็มาโดดนี่อีกดอก นี่ครับผมใช้ทำกระสุนเนาะเพราะว่าให้มันทิ้งของอย่างนี้วะ ที่ครับผม น่าจะใช้ตัวนี้ตัวนี้ผมใช้แล้วโคตรเปลืองเลยครับผมเนี่ย เปลืองจัด นี่480จุกๆก็จะเป็นปืนตัวไรเฟิล ammo ตัวนี้ ปืนผมอยู่ไหนอะ Single shot ตัวนี้ แล้วก็กระสุนตัวนี้ นี่ครับผมก็จะเป็นปืนตัวนี้แหละมีดีสุดแค่นี้แหละ อีกอันน่ะเป็น เหมือน M4 อันนั้น มันยิงรัวกันไปพอยิงรัวแล้วแบบว่า จะได้ครับผมกระสุนกว่าจะทำได้กว่าจะไปเผาเหล็กกว่าจะอะไรดูสิ นี่ดูน้อง น้องใส่ บิกินี่นะ <laughs> ก็นี่นะครับผมเป็นโต๊ะนี่เนาะ เป็นโต๊ะสำหรับการคราฟยาเดี๋ยวผมทุบทิ้งก่อนผมสร้างผิดด้านนะเห็นไหมเนี่ย มันผิดด้าน ทุบทิ้งได้เลยเนาะเพราะมันได้คืนอยู่แหละ ถ้าคุณทุบปุ๊บคุณสามารถทำใหม่ได้เลย ตอนนี้ ยืนเผา ต้องมีคนที่มี skill ทำยานะครับผม <laughs> ก็ น่าจะประมาณนี้ครับผมกับการ re status ตัวละครเนาะเราก็ถ้าถามว่าอัพอะไรดีผมบอกได้คำเดียวว่าลงน้ำหนักหมดเลยแล้วผมและชีวิตคุณจะง่ายขึ้นเยอะมาก เรื่องของเกมนี้มันจะแบ่งเป็นสองอย่างเนาะคือการไปออกไปผจญภัยกับการ craft ของการทำฐานอะไรอย่างเงี้ย แบ่งเป็นสองอย่างอยู่ที่ว่าคุณอยู่สายไหนแต่ส่วนใหญ่ผมจะยื่นอยู่แต่ในฐานนี้แหละ ครับนู่นครับนี่ครับนู่นครับนี่ครับผมนานๆจะออกไปบิน สู้ boss สู้อะไรสักทีอะไรอย่างเงี้ยก็น้ำหนักมันก็เลยจะค่อนข้างสำคัญหน่อยในการเก็บของเก็บอะไร มันทำให้เสียอารมณ์แต่ว่า เวลามันไม่ใช่ว่าผมมาอัพน้ำหนักหมดเลยแล้วผมไปสู้ไม่ได้มันก็สู้ได้อยู่ดีเพราะผมมี monster นะครับผมนะมีพวก pal คอยช่วยอยู่แหละ ก็ขอบคุณที่รับชมใครสงสัยอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์ถามไว้ได้แล้วถ้าเกิดว่าอันไหนที่รู้เดี๋ยวก็จะตอบให้ครับผมสวัสดีครับ